ก็มาเบิ่งบรรยากาศ หลังบ้านพี่น้อง อากาศครึ้มๆมื้อนี้ ท้องฟ้า บ่สว่างฝนสิตกหรือสิบ่ตกดีก็บ่รู้คือกัน อากาศดีอยู่พี่น้อง ลมจักหน่อย ลมมีลมจักหน่อย มีลมนิดหน่อย มีลมจักหน่อย พอได้เย็นเย็น เป็นบรรยากาศยามค่ำค่ำห้าโมงกว่าพี่น้อง ท้องฟ้าก็สวยอยู่ แสงแดดดวงอาทิตย์กำลังสิตกดินพี่น้อง นี่ก็อีกมุมหนึ่งจ้ะพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศยามมื้อแลงมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อจ้ะ อากาศก็ดีท้องฟ้าก็สลัวสลัวดวงอาทิตย์กำลังสิตกออกสีส้มส้มสีแดงแดง จ้ะ ท้องฟ้า อากาศดีจ้ะพี่น้อง